สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์สูตร และวิธีการทำเมนูมัทฉะโกโก้ลาวาค่ะ วันนี้ก็จะทำทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ด้วยค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะสำหรับผงโกโก้แล้วก็ผงมัทฉะที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นของเต็งหนึ่งค่ะ ทั้งสองตัวก็จะเป็นสินค้าใหม่จากทางเต็งหนึ่งนะคะ จะเป็นผงโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมัตสึคาโอริมัทฉะ ก็จะเป็นมัทฉะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มทำจากในส่วนของโกโก้ลาวาเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ จะทำไปพร้อมๆกันทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์เลยนะคะ ก็เตรียมแก้วผสมมาเลย ก็จะใช้เป็นผงโกโก้ของเต็งหนึ่งค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ จะใช้ผงโกโก้อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบเข้มมากเข้มน้อยยังไงก็สามารถปรับลดเพิ่มได้เลยนะคะ ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ก็จะใช้ผงโกโก้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะหรือว่า หนึ่ง ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็จะใส่เป็นนมข้นหวานค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ จะใส่นมข้นหวานไปที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ก็จะใส่นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็จะคนนะคะ คนให้เขาเข้ากันเลยค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันเลย ก็อาจจะคนยากนิดนึงนะคะ เขามีลักษณะค่อนข้างเหนียวค่ะ เนี่ยนะคะ เขาจะจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเติมเป็นน้ำร้อนนะคะ ลงไปสักนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนเหนียวจนเกินไปนะ ใส่ลงไปนิดหน่อยพอค่ะ ประมาณ ห้า มิลลิลิตร ได้นะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึงเลยค่ะ คนให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะได้ในส่วนของโกโก้ลาวาไหลลงมาเป็นสายแบบนี้ค่ะ ใครชอบความข้นมากข้นน้อยยังไงก็ไปปรับในส่วนของน้ำร้อนเองได้เลยนะคะ ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลย ถ้าเขาจับตัวเป็นก้อนก็เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ สักประมาณ ห้าถึงเจ็ด มิลลิลิตร ได้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึงเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เนื้อลักษณะของโกโก้แบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักในส่วนของโกโก้ลาวานี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของตัวมัทฉะกันต่อเลยค่ะ สำหรับผงมัทฉะก็จะใช้เป็นผงมัทฉะของเต็งหนึ่งค่ะ จะเป็นผงมัทฉะสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ มัตสึคาโอริมัทฉะ เป็นผงมัทฉะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ก็จะใช้ผงมัทฉะอยู่ที่ สอง ช้อนชาค่ะ ตักช้อนชาไม่ต้องพูนนะคะ และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะใช้ผงมัทฉะอยู่ที่ สาม ช้อนชาค่ะ ใครชอบเข้มมากเข้มน้อยยังไงก็ปรับลดเพิ่มได้เองเลยนะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำร้อนค่ะ เพื่อที่จะมาละลายผงมัทฉะ แก้ว สิบหก ออนซ์จะใส่น้ำร้อนไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็คนให้ตัวผงมัทฉะละลายเลยนะคะ ใครที่มีแปรงไม้ไผ่ใช้แปรงไม้ไผ่ได้เลยนะ ก็จะทำให้ตัวมัทฉะของเราละลายได้ง่ายขึ้นนะ หรือจะใช้เป็นเครื่องตีฟองนมก็ได้นะคะ มาช่วยคนให้ตัวผงมัทฉะละลายค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกได้เลยนะ จากนั้นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะเติมน้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็คนให้ละลายเหมือนกันเลย พอละลายดีแล้วต่อไปก็จะใส่เป็นนมข้นหวานค่ะ ซึ่งแก้ว สิบหก ออนซ์จะใส่นมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จะใส่นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ พอคนให้เข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำในส่วนของตัวน้ำมัทฉะเนี่ยนะคะ เทใส่แก้วได้เลยค่ะ ก็จะเป็นแก้วที่เราจะใช้เสิร์ฟได้เลยนะ ทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เทใส่ลงไปในแก้วได้เลย เสร็จแล้วก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็จะมาทำในส่วนของนมสดกันต่อเลย แก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ จะใช้นมสดอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จะใช้นมสด แปดสิบมิลลิลิตร จากนั้นก็จะเติมนมข้นจืดนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์จะเติมนมข้นจืดไปที่ ยี่สิบมิลลิลิตร และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จะใส่นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบร่างกันเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมัทฉะนะคะ เราก็จะเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วทั้งสองแก้วเลยค่ะ พอเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเทในส่วนของนมสดใส่ลงไปในแก้วได้เลยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเทในส่วนของโกโก้ที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ มาเทใส่ด้านบนเลยค่ะ ก็จะเป็นโกโก้ลาวานะคะ เทใส่ด้านบนลงไปเลย เขาก็จะไหลเป็นลาวาลงไปด้านล่างนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะสำหรับเมนูมัทฉะโกโก้ลาวาทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ดูน่าทานมากๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูได้นะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ อร่อยหอม เข้มข้นนะคะ ของตัวมัทฉะแล้วก็ตัวผงโกโก้ค่ะ เป็นอะไรที่อร่อยเข้ากันลงตัวเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ใครชอบเข้มมากเข้มน้อยหวานมากหวานน้อยยังไงก็ไปปรับรสชาติได้ตามความชอบได้เลยค่ะ และถ้าใครสนใจตัวผงโกโก้แล้วก็ตัวผงมัทฉะของเต็งหนึ่งนะคะก็เข้าไปติดต่อสอบถามช่องทางการสั่งซื้อได้ที่เพจเฉาก๊วยเต็งหนึ่งได้เลยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ